สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูสุรแสงรุ่งสกุลนะครับ คุณครูเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดโพธิ์ตะควน วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องกระเพาะอาหาร เรื่องกระเพาะอาหารนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายใน 2. อธิบายวิธีดูแลป้องกันอวัยวะภายใน 3. เห็นความสำคัญของอวัยวะภายใน นักเรียนดูภาพนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าชายคนนี้มีอาการปวดท้อง เกิดมาจากสาเหตุอะไร นักเรียนเคยปวดท้องกันหรือเปล่าครับ อาหารเดินทางผ่านอวัยวะภายในร่างกายอะไรบ้าง อยากทราบไหมครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอน กระเพาะอาหาร นักเรียนสังเกตรูปกระเพาะอาหารดีๆนะครับ เป็นรูปโค้งคล้ายๆเมล็ดถั่ว กระเพาะอาหารเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้อง กระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อ มีความเหนียวและยืดหดตัวได้ กระเพาะอาหารทำหน้าที่เป็นที่พักอาหารและย่อยอาหารให้เล็กลง ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโรคกระเพาะอาหารกันนะครับว่าคืออะไร โรคกระเพาะอาหารเป็นอาการของแผลที่เกิดในเยื่อบุกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการปวดท้อง เนื่องจากการระคายเคืองกระเพาะอาหาร นั่นคือสาเหตุหลักไงครับ ที่นักเรียนปวดท้อง เพราะว่ากระเพาะอาหารเหล่านั้นมีเยื่อบุกระเพาะอาหารหรือมีแผลในกระเพาะอาหารนั่นเอง นักเรียนจึงมีความรู้สึกปวดท้อง สาเหตุของโรคกระเพาะอาหารมีอะไรบ้าง อันนี้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ 1. รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา 2. ความเครียด 3. ทานอาหารรสจัด และ 4. ดื่มน้ำอัดลม การดูแลรักษา เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ดังนั้นนักเรียนที่น่ารักทุกคน ถ้านักเรียนไม่อยากปวดท้องขณะที่รับประทานอาหาร ควรจะเคี้ยวให้ละเอียดแล้วถึงค่อยๆกลืนนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดเพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร อาหารที่มีรสจัดก็อาจจะเป็นรสเปรี้ยว รสเผ็ด รสเค็ม รับประทานอาหารให้ตรงเวลา วันนี้คุณครูก็จะมีใบงานเรื่องกระเพาะอาหาร ให้นักเรียนได้ทำใบงานกันนะครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีอาหารเมนูโปรดของตนเอง ระบุชื่อเมนู และบอกว่าอาหารเมนูโปรดของนักเรียนมีประโยชน์หรือไม่ เมนูโปรดของฉันคืออะไร เมื่อวันนี้นักเรียนได้รับความรู้จากคุณครูแล้ว นักเรียนทราบแล้วว่าอาหารชนิดใดที่มีประโยชน์ อาหารชนิดใดเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อเรารับประทานไปอาจจะเป็นโรคกระเพาะ อาจจะทำให้เป็นแผลในกระเพาะ ดังนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงหรือไม่รับประทาน วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนวาดรูปอาหาร พร้อมตั้งชื่อเรื่องอาหารให้เรียบร้อย แล้วนำใบงานมาส่ง สำหรับวันนี้เรื่องกระเพาะก็จบเพียงแค่นี้ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ